โอ้ยเหี้ยนี่แม่งเบิกของมาจับของใส่กล่องขายแม่งมีความรู้อะไรหรอกแม่งหลอกผู้บริโภคมันอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นเจ้าของแบรนด์ทำไมอ่ะงั้นใครๆมันก็เป็นได้ เรื่องนี้สุ่มเสี่ยงอะพี่ไม่ค่อยรู้เลยครับ <laughs> แล้วเรามาอยู่นี่เราจะลำบากไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนั้นผมอาจจะเดฟอะไรเงี้ยครับเจอแบบเจอด่านก็คือโดนตรวจทุกด่านอะไรเงี้ยครับบางเครื่องเขามีผลร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วบางคนไม่รู้เรื่องก็มาดรามงดราม่าเรื่อยเปื่อยคนรู้มีไม่กี่คนหรอกครับเราก็คุยกับหัวหน้าตรงๆเลยว่าเนี่ยผมทำแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยอยู่ผมต้องจ่ายเท่าไหร่ตีมาเป็นตัวเลขกลมๆเลยว่าเราต้องจ่ายเพราะเราเพราะเราไม่จ่ายมันจะแบบว่ายุ่งนะอะไรนะอะไรเงี้ยถามว่าจะเอาเงินบริสุทธิ์ที่ไหนมาเล่นนักหนาไม่มีหรอก ผมมานพศรีวิไลหรือฉายาในวงการแบงค์บ้านนาครับ แต่ก่อนผมอยู่สมุทรปราการนะครับพ่อผมก็ทำพวกหกล้อสิบล้อซ่อมรถแล้วก็มีรถวิ่งงานทั่วไปนะครับแล้วก็ประมาณปีห้าสิบผมย้ายกลับมาอยู่ที่นครนายกมาเรียนต่อในปวชผมก็เริ่มชอบรถมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะความที่ว่าพ่อเป็นช่างด้วยผมก็ช่วยพ่อหยิบเครื่องมือนะครับแล้วก็รื้อรถตอนนั้นก็วัยรุ่นก็มอไซค์นะครับพอเริ่มเรียนหน่อยอะไรหน่อยก็เริ่มเข้าสู่รถยนต์นะครับแล้วรถยนต์คันแรกๆก็คือเป็นรถของพ่อเล่นดีเซลตั้งแต่แรกเลยครับผมแต่ตอนฝึกงานเนี่ยผมก็ยังฝึกงานตอนปวชเนี่ยผมก็ยังแบบไปฝึกงานอยู่ศูนย์ฮอนด้านะครับใส่ชุดสีขาวอะไรเงี้ยผมมองว่ามันคงสะอาดเกินไปนะมันไม่ได้เหมาะอะไรกับผมอะไรพอเรียนจบปวชเนี่ยโอเคอะพ่อแม่พอมีแต่ก็คือแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงอะไรกันนั้นคือแบบเรานอนฟังฟังอยู่ก็คือพ่อแม่ทะเลาะกันด้วยแบบประมาณเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยครับคือช่วงนั้นผมก็แบบว่าแย่ๆผมก็เลยแบบคิดในใจว่าคือผมไม่เรียนต่อแล้วจบปวชเนี่ยผมไปทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยผมก็ได้มีอาจารย์อยู่คนนึงที่สอนผมตั้งแต่ปวชอาจารย์ก็อยู่ศูนย์ยูสุนะครับก็เลยโทรไปหาอาจารย์บอกอาจารย์เนี่ยผมอยากจะทำงานอะไรเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่าได้ก็แบงค์เรียนจบปวชก็มาหาอาจารย์เลยก็เลยเข้าไปสมัครงานที่ศูนย์ยูสุก็คือได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องงานของศูนย์ยูสุหลายปีอยู่ครับจนได้เป็นหัวหน้าช่างครับจบปวชแล้วตอนนั้นเราก็ยังเรียนต่อปวสภาควันอาทิตย์เพื่อที่จะอัปเกรดเงินเดือนเราสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แท้จริงแล้วคือเพิ่ม สองพัน ก็ด้วยความที่เราชอบแต่งรถศูนย์โอเครถ service รถธรรมดาแล้วด้วยความที่ว่าเราทำงานที่ศูนย์สมัยก่อนเนี่ยไม่มีหรอกครับที่เจ้าของบริษัทจะชอบแบบว่าลูกน้องออกไปเปิดอู่เองหรืออะไรเงี้ยคือเจ้าของบริษัทเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วว่าเราอาจจะไปรับงานด้านนอกหรือว่ารับงานอะไรเงี้ยแต่แท้จริงแล้วเนี่ยคืองานศูนย์บริการเนี่ยถ้าเจ้าของศูนย์เข้าใจอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราทำรถแต่งครับเราไม่ได้ทำรถเดิมทุนที่จะเปิดอู่ใช่ไหมครับก็ผมก็เก็บจากการทำงานมานะครับแล้วก็พ่อแม่ support บ้างนะครับแต่ก็ support ไม่เยอะ support ที่นี้ก็อาจจะกู้มาบ้างอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็เข้าใจตอนนั้นเพราะว่าเรากลับมาอยู่เนี่ยพ่อเราก็ทำนาแล้วก็แม่เราก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำงานด้วยอะไรด้วยนะครับลำบากมากๆครับแล้วผมก็ออกไปเปิดกับเพื่อนมาอยู่พักหนึ่งนะครับตอนที่ออกจากศูนย์มาใหม่ๆเปิดได้ประมาณสามเดือนก็ต้องกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าแบบรายรับไม่พอรายจ่ายตอนแรกก็เปิดที่บ้านก่อนแต่แล้วก็เพื่อนชวนออกไปเปิดที่ติดถนนก็แถวๆบางอ้อนะครับก็อยู่ประมาณสามเดือนพวกลูกค้าที่แบบเก่าๆก็บอกว่าให้แบบเรากลับมาทำที่บ้านเถอะอะไรเถอะอะไรเงี้ยครับเราก็เลยกลับมาตอนนั้นคิดว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือ เราก็ต้องมันมีรายจ่ายทั้งค่าเช่าหุ้นส่วนแล้วก็มีทั้งลูกน้องแล้วตอนนั้นที่แบบว่ารถก็ยังไม่ได้ว่าไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็ยังไม่มีชื่อเสียงอะไรมากมายครับช่วงไหนถึงว่าลำบากที่สุดเหรอครับช่วงแรกๆครับคือแบบว่าช่วงที่กลับมาจากที่เราไปเปิดอู่ด้านนอกมาครับคือกลับมาเปิดอู่ที่บ้านเนี่ยคือก็ลำบากเลยคือแบบเราไม่เหลือเงินแล้วแล้วแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือแบบว่าพวกค่างวดรถเราก็ต้องส่งอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ยมันหลายอย่างมากเลยอะไรครับตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำไงเพราะมีแม่นะครับก็ให้เงินมานะครับไม่เยอะหรอกครับแต่ก็คือว่าพอแบบเทปูนซื้อลิฟต์ได้อะไรได้อะไรเงี้ยนะครับเราก็กลับมาเริ่มทำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็บอกว่าลูกค้าว่าเรากลับมาอยู่บ้านแล้วแล้วลูกค้าก็เข้ามาทำ เข้าใจครับใช่ครับก็คือเลิกก่อนรวยก่อนอันนั้นจริงแต่การแข่งรถเนี่ยผมไม่ได้ไปแค่อยากได้รูปนะผมต้องการโพเดียมถ้าทุกคนคิดว่าการแข่งรถเขาเรียกว่าอะไรไปเปลี่ยนที่พูดคุยหรือไปเปลี่ยนที่อะไรเงี้ยแล้วผมแข่งรถเพื่ออะไรอ่ะเพราะผมผมเปิดอู่เองนะครับแล้วรถที่ผมไปแข่งก็ทุนผมเองนะครับผมตอนนั้นผมก็คือว่าผมยังไม่ได้มีนายทุนอ่ะนะครับต่อให้ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่มีนายทุนปีนี้ผมก็อาจจะหยุดอยู่อยู่ด้วยครับปีนี้ผมก็ไม่ได้ออกไปแข่งเลยมันก็เป็นเส้นทางเดียวกับที่ผมฝันไว้ตอนเด็กๆว่าผมว่าจะมีอยากมีรถแข่งครับอยากจะเปิดอู่นะครับอยากจะมีไดโน่นะครับอยากจะมีอู่ซ่อมรถที่แบบว่ามีบ้านติดอยู่ด้วยคือผมก็ทำตามความฝันของผมทุกอย่างครับ
ย้อนกลับไปหน่อยครับว่าตอนก่อนที่เปิดอู่ครั้งแรกอะครับจุดเปลี่ยนไหนที่มันทำให้กลับมาประสบความสำเร็จอะครับ
จุดเปลี่ยนเลยตอนตอนนั้นคือว่าผมเปิดอู่มาปุ๊บผมก็เริ่มทำพวกรุ่น สองพันห้าร้อย สามพัน ก็คือรถบ้านยางบางผมไปแข่งขันนะครับผมมีที่ยืนผมมีโพเดียมหนึ่งบ้างสองบ้างสามบ้างผมติดตลอดแล้วพอมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เริ่มเปิดตัวเริ่มขายไปแล้วประมาณปีสองปีทางกลุ่มเพื่อนๆเราก็บอกว่าเริ่มทำ หนึ่งพันเก้าร้อย กันดีไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเราก็ใช้รถไอ้ สองพันห้าร้อย นั่นแหละที่เป็นโฉม all new อ่ะเราก็คือเปลี่ยนเครื่องยนต์เลยอ่าแล้วก็คนน้องชายผมในอู่ก็บอกว่าเราเริ่มทำของขายด้วยเลยดีกว่าแล้วเราก็ไล่รถออกไปแข่งขันมีชัยชนะแล้วก็ไปต่างจังหวัดช่วงนั้นคือแบบผมบอกเลยว่าต่างจังหวัดอ่ะคนดูจะแบบฮือฮามากครับผมเอารถจางบาง หนึ่งจุดเก้า ไปแข่งแล้วรถผมแบบตอนนั้นก็คือแบบว่าเร็วอ่ะก็คือแบบว่ามีโพเดียมยืนที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับเริ่มมีชื่อเสียงละพอเริ่มมีชื่อเสียงปุ๊บยุคนั้นก็คือเกิดอะไรขึ้นก็คือโควิดเลยพอโควิดเลยปึ้มตอนนั้นมันจุดพีคเลยครับร่ำรวยมหาศาลรถแม่งเข้าไม่หยุด
แสดงว่าโควิดไม่มีผลกับพี่เลย
ไม่มีผลต่อผมครับมีแต่เงินเข้ากระเป๋าผมครับ
คิดไหมครับว่าทำไมตอนยุคโควิดคนถึงมาแต่งรถกันเยอะกว่าตอนไม่โควิด
ไฟแนนซ์เลยครับไม่ต้องส่งค่างวดสามเดือนรถ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ออกง่ายขายยังกระเทน้ำเทท่าชุดที่ผมทำเนี่ยชุดเริ่มต้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดโปร สี่พันห้าร้อย ชุดโปร เก้าเก้าเก้า เนี่ยชั่วโมงนั้นน่ะคือชุดนี้เลยที่ทำให้ผมแบบว่ามีแรงผลักดันมีรายได้มาสร้างรถแข่งซึ่งเป็นรถแข่งที่อู่เป็นรถแข่งของผมเอง ถึงว่าเป็นเด็กแว้นเลยครับตอนนั้นก็อยู่สมุทรปราการนะครับก็แบบของแท้เลยก็แบบโอ้โหตอนนั้นก็แบบสมุทรปราการบางนาตราดอะไรเงี้ยรถเรายังไม่ค่อยแรงหรอกครับตอนนั้นก็คือแบบว่าเราก็ไปดูพวกพี่ๆเขาแข่งกันอะไรกันตอนนั้นก็แบบพวกอะไรมีโอพวกอะไรพวกนี้นูโวอะไรเงี้ยครับคือผมอาจจะอยู่ในยุคพวกนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วพอกลับมาที่เนี้ยคือเราก็ไม่ค่อยได้แว้นแล้วครับเราแบบเรียนแล้วก็แบบว่าจากจากรถยนต์แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าเห็นเพื่อนเบิ้ลตัดตัดระเบิดแต่ยุคนั้นยังไม่มี remap นะคือแบบทำรถอะไรไม่รู้ว่าแพงมากอะไรเงี้ยครับหัวจงหัวจี้ชุดหนึ่งเป็นหมื่นครับทุกวันนี้แม่งเหลืออยู่หลักพัน
จากที่ย้ายกลับมากรุงเทพมาเนี่ยครับพี่ครั้งแรกอะรู้สึกยังไงครับพี่
ก็รู้สึกว่าเราจะเจอแล้วเพื่อนเราที่อยู่สมุทรปราการหรอวะอะไรเงี้ยแล้วเรามาอยู่นี่เราจะลำบากไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยครับพอมาอยู่มาเรียนมาอะไรเราก็ได้เจอเพื่อนใหม่เนาะแต่ตอนแรกที่กลับมาเลยคือแบบว่าเราคิดว่าแบบว่าเราแม่งแบบเราไม่อยากกลับอ่ะเออเราแบบเราขี้เกียจมาสร้างสังคมใหม่อะไรเงี้ยครับแต่กลับมาอยู่นี่ก็ได้เจอสังคมที่ดีผมไม่ได้ดื้อคือแบบว่าเหล้าเบียร์บุหรี่ยาเยอะเนี้ยคือผมไม่เอาแต่แต่ตอนนั้นผมอาจจะเดฟอะไรเงี้ยครับเจอแบบเจอด่านก็คือโดนตอบอ่ะหน้าตอบอ่ะตรวจทุกด่านอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ดูดไม่อะไรทั้งนั้นวัยรุ่นไทยบ้านใช่ครับตอนนั้นคือว่าผมจบม สาม แล้วคือเพื่อนๆชวนแล้วไปต่อเทคนิคสมุทรปราการแต่คือแบบว่าทางบ้านเราคือแบบว่ายุคนั้นคือน้ำมันมันแพงอ่ะสี่สิบกว่าบาทอ่ะบ้านเราทำธุรกิจหกล้อนะครับแล้วแบบว่าพ่อย้ายกลับมาอยู่นี่แหละนะครับแต่แม่ก็คือยังบริหารงานอยู่ก็วิ่งยังงานยังไงไม่รู้อ่ะมีลูกน้องด้วยมีว่าแม่ขายรถเดือนละคันอ่ะขายรถหกล้อที่แบบวิ่งแบบว่าเป็นหกล้อวิ่งขนส่งท่าเรือขนส่งอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันไม่เหลือครับค่าเที่ยวมันไม่ได้ขึ้นอ่ะแต่ค่าน้ำมันแบบมันพุ่งขึ้นเยอะมากอะไรครับทำให้เราแบบว่าพ่อบอกว่าต้องต้องขายทั้งหมดแล้วก็ต้องกลับมาอยู่นี่ขายบ้านที่นู่นด้วยอะไรด้วยแล้วกลับมาอยู่นี่เพราะว่าบ้านที่นี่สร้างจะเสร็จอยู่แล้วเริ่มต้นใหม่หมดเลยใช่ครับ ตอนนั้นคือผมไม่เคยนับเลยครับผมดูแลบัญชีเองด้วยจ่ายค่าลูกน้องเองด้วยแต่คือว่าเงินทองคือผมไม่เคยนับผมมาไปแต่งรถบ้างไปอะไรบ้างคือแบบว่าผมก็มองว่าเงินก็ผมก็ยังเหลืออยู่อะไรอยู่นะตอนนั้นนะครับแต่ตอนหลังมาก็คือว่ามีภรรยาเข้ามาจัดการเรื่องระบบงานเรื่องอะไรเงี้ยผมก็เลยทำให้ผมแบบจับเงินน้อยลงอะไรเงี้ยครับ
มีหลงหลงหลุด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 ละเริงไปบ้างไหมครับ
หลุดหลุดเลยบ้างไหมก็ตอนนั้นก็คือแบบผมคิดแค่ว่าแบบว่าผมจะไปแข่งรถอะคือผมต้องการโพเดียมผมต้องการให้แบรนด์ของผมเองขายของได้เพื่อผมจะเอาเงินที่แบบว่าขายของเนี่ยมาสานต่อรถแข่งสานต่อเอ่อพวกแบบว่าสร้างอู่ต่อสร้างอะไรต่ออะไรครับ ถามว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับก็อยากให้ทุกอย่างมีความชัดเจนขึ้นอยากให้แบบรัฐบาลแดกกันน้อยๆลงหน่อยครับ
ทางทีมงานไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ
ถ้าใครจะมาตรวจสอบผมไม่เกี่ยวนะ
คืออยากให้แบบว่าผมมองว่าอยากให้มีการโปร่งใสมากขึ้นนะครับเรื่องกินเรื่องอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจแหละว่าผมมองเลยว่าทุกคนอ่ะผมว่ามองเหมือนผมนะเดินมาแจกเงินเข้าใจเพื่อเลือกตั้งแล้วคิดว่ากลับไปไม่เอาคืนเหรอถ้าเป็นผมผมก็เอาคืนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแค่นั้นพอครับคิดแค่นั้นพอครับผมคิดว่าเดินเดินมาแจกแบบเดินมาแจกตังค์ชาวบ้านครับเลือกตั้งเท่านู้นเท่านี้แล้วคิดว่ากลับไปบริหารบ้านเมืองไม่เอาคืนเหรอเป็นผมก็เอาคืนผมเอาคืนมากกว่านั้นสิบเท่ายี่สิบเท่าด้วย แต่ก่อนก็มีบ้างครับแต่ตอนนี้เมียเดินอยู่พี่ไม่รู้จะตอบไง
ดูล็อกแรกล็อกแรก
ได้ครับ
เคยโดนจับได้บ้างไหม
เกม
เกมครับเกมเกมมีบ้างครับมีบ้าง
แล้วตอนเรามีชื่อเสียงมีอะไรแล้วเนี่ยมีสาวๆเข้ามาอยู่ไหมครับ
มีสาวๆเข้ามาไหมก็มีบ้างครับครับแต่เราก็แบบว่าห้ามใจตัวเองได้อยู่ครับ <laughs> เอาเมียไปเก็บก่อนได้ปะ <laughs> ผมไม่มีเงินในกระเป๋าเลยอะไรเงี้ยผมหมดเลยอะไรเงี้ย คำว่าประสบความสำเร็จของผมก็คือว่ามีทุกอย่างที่ฝันไว้ครับแต่ถามว่าคนเราก็แบบว่าอยากจะมีมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าผมพอแล้วนะผมว่าโอเคแล้วครับผมมีครอบครัวมีอะไร
แล้วยังมีฝันอะไรที่คิดว่าอยากจะทำอีกครับ
ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยครับตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากครับผมยังไม่กล้าลงทุนอะไรเลยครับอยากจะกระทำนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ยังแบบว่าเรากลัวก้าวผิดไปอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าเงินที่เรามีอยู่ไปลงทุนแล้วมันสูญอะไรเงี้ยครับที่มองมองไว้ก็ขายของออนไลน์นะครับแต่บอกว่าเรากลัวกลัวหลายอย่างแต่ส่วนมากทุกวันนี้ที่ผมมองที่ผมแบบคนไทยทุกวันนี้ชอบเล่น TikTok เนาะเลื่อนไปก็เจอเลื่อนไปก็เจอก็มีแบบรีวิวขายของนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ถามว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าได้เงินง่ายเนาะแล้วก็บางทีบางครั้งก็แบบว่าไม่ต้องลงทุนด้วยแบบไปรีวิวสินค้าให้เขาอะไรให้เขาอะไรเงี้ยผมว่าอยากจะทำไหมก็อยากจะทำแต่แบบเราไม่มีเวลาแค่แบบทุกวันนี้แบบว่าก็หมดวันแล้ว ก็มีมีบ้างอยู่แล้วครับแล้วก่อนผมก็แบบว่าถามว่าบางทีบางครั้งผมไปแข่งรถเนี่ยผมไม่ดังใช่ไหมไฟฟรีเตทเข้าไปใช่ไหมแบบเวลาเดินก่อนแล้วเราก็แบบเดินขึ้นไปถามพี่ครับรถผมเวลาเดินก่อนอะไรอ๋ออูไหนอะบอกแบงค์บ้านนาคุณโชคร้าย อะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยใช่เหรอวะอะไรเงี้ยคือแบบควันมันโดนเซนเซอร์อะไรเงี้ยตั้งแต่นั้นมาเราคิดเลยว่ากูไม่รู้แล้วคือกูทำไงก็ได้กูแข่งรถกูต้องมีโพเดียมอ่ะเออแล้วกูก็ออกไปแบบตบคำประมาทให้ได้ว่าวันหนึ่งต้องมีที่ยืนอ่ะให้แบบว่าก้าวขึ้นมาเหมือนรุ่นพี่เขาอ่ะผมไม่รู้ว่ารุ่นพี่เขาทำไงอะไรเงี้ยบางทีบางครั้งมันเป็นจังหวะและโอกาสด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างคำสบประมาทนั้นก็คือทำให้ผมมีแรงผลักดันแม่งเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าอู่ที่แม่งดูถูกเราแม่งอู่ใหญ่ๆทั้งนั้นทุกวันนี้แม่งก็ต้องมองเราอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าแม่งใครบ้างแต่ทุกวันนี้แม่งยืนมองเราอ่ะเออว่าวันจริงกูวิ่งได้นะวันเวลาที่กูเวลาที่กูซ้อมอ่ะ เออ ล้วนๆครับ หนึ่งจุดเก้า ที่ผมสร้างมา หนึ่งจุดเก้า Pro ที่ผมเป็นแชมป์อีซูสามสมัยติดแล้วก็ Souped Up สองสมัยติดคือเงินส่วนตัวผมล้วนๆเลยครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าลูกค้าช่วยกันมาคนละห้าร้อยคนละพันคนละสองร้อย สามร้อยก็โอนๆกันมาก็เป็นร้อยคนสองร้อยคนปีนั้นผมก็ได้เอาเงินจุดนะของลูกค้าเนี่ยเอาไปแบบว่าคนไปแบบค่าลูกน้องค่าสมัครค่าอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับลูกค้าผม เอฟ ซี ผมก็ชอบคนละห้าร้อยคนละพันอะไรเงี้ยผมก็มีกำลังใจที่ไปแข่งรถทุกวันนี้โทโบลูกหนึ่งสามหมื่นห้าพี่ burn ยางระเบิดตู้มเป็นไงพี่หายไปแล้วยางคู่ละหกหมื่นห้าปีหนึ่งวิ่งไม่จบเลยพี่ใช่ไหมไหนจะเกียร์ไหนจะเครื่องยนต์ที่แบบว่าพันเก้าผมเนี่ยเต็มที่เลยแม่งห้า run โอตามเสื้อสูบแม่งสร้างกำแพงได้เลย
ทำไมเราถึงไม่รับสปอนเซอร์ครับผม
ผมรับครับแต่ไม่มีสปอนเซอร์เข้า
แล้วสมมติว่าถ้ามีนายทุนสีเทาเข้ามาเอาไหมพี่
ผมก็รับหมดนะครับตอนนี้ครับถือมาเป็นเงินสดอย่างเดียวก็พอครับใช่ไม่ต้องโอนมาให้ผมหรอกเนี่ย
ช่วงนี้ไม่รับโอนนะ
<laughs> ผมรับหมดนะครับวงการแข่งรถผมถามเลยว่าถามว่าจะเอาเงินบริสุทธิ์ที่ไหนมาเล่นนักหนาไม่มีหรอกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนที่มีรถแล้วคนที่มีวิ่งได้รถที่วิ่งได้อยู่แล้วสนามนี้อาจจะลงทุนตั้งห้าหมื่นแสนอะไรเงี้ยแต่มันก็ได้แค่สนามเดียวอะพี่ใช่ไหมในสนามอาจจะออกไปถ่ายรูปเหรอเออมันก็ไม่ใช่พี่ใช่ไหมออกไปก็อยากมีที่ยืนอยากมีโพเดียมนะครับเพื่อให้แบบคนไทยทั้งประเทศได้เห็นผลงานอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเป็นเรื่องจริงที่เขาบอกว่าวงการสีเทาอยู่คู่กับรถยนต์
ผมคิดว่าจริงนะแต่ผมยังไม่เคยเจอถามว่าอยากเจอไหมก็อยากเจอครับอยากแบบว่า
ใส่ไปเลยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใส่ไปเลยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนี่แบบว่า
อยากได้ยินคำนี้มา
ใช่ครับแล้วแบบความกดดันเราแม่งสูงด้วยเพราะแบบเราแม่งทำเองแม่งขับเองวันไหนพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยแม่งแบบไปกันใหญ่เลยลูกน้องแม่งก็ยืนกดดันนะรถพี่แม่งเร็วกว่าพี่จะรีบออกไปไหนแม่งผมพี่วะอะไรอย่างเงี้ยพี่เอารีบออกไปไหนเนี่ยรีบออกตัวไปไหนบอกเงี้ยแบบบางทีบางครั้งแบบว่าแรงชักคันเรายังไม่มีเลยเงี้ยเออ
ทำไมถึงอยากขับเองด้วยครับ
ผมก็อยากแบบว่าอยากไปเดินแต่งตัวหล่อๆอะไรเงี้ยอยู่หน้าเส้นเหมือนเขาบ้างนะคือแบบรอกระโดดเทรอกระโดดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่าผมไม่ได้มีแบบตัวแทนที่จะต้องมาขับรถให้ผมอะไรเงี้ยเพราะผมขับเองมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับในเรื่องเรื่องเรื่องของรถแข่งอ่ะแล้วผมก็ถามว่ามีความมั่นใจไหมผมก็มีความมั่นใจแล้วแบบว่าเวลาแพ้เสียใจไหมผมเสียใจมากอะไรเงี้ยใช่ด้วยการที่แบบเป็นแชมป์ด้วยแล้วแบบต้องป้องกันแชมป์อ่ะ ตอนกลางวันเราต้องทำงานหน้าร้านนะครับถ้าเราไม่ทำงานหน้าร้านเลยเนี่ยเอาแต่แบบว่ามาลงรถแข่งเนี่ยถามว่าได้ไหมได้นะสีเทามาเมื่อไหร่ใช่ครับบวกได้เต็มที่เลยดูแล้วสีเทามาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ทุกวันเนี่ยคือแค่เล่นด้วยกันส่งบิลตามของที่ซื้อเลยก็ดีใจแล้วผมออกค่าลูกน้องเองก็ได้แต่ทุกวันเนี่ยถามว่าอยากปิดอู่ไหมพอปีเนี้ยผมหยุดแข่งรถมาตั้งแต่ได้แชมป์อีซูซุผมไม่ได้ออกไปแข่งเลยนอกจากซ้อมรถซ้อมอะไรอ่ะผมมองว่าเสาร์หนึ่งที่ผมหยุดไปเนี่ยขายรายได้เป็นแสนแล้วก็เสาร์อาทิตย์ลูกค้าอยากเจอเราด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าที่อื่นจะสร้างตัวตนยังไงแต่ผมมองของผมเองว่าเสาร์อาทิตย์อะลูกค้ามาไม่เจอผมไม่พอใจแล้วลูกค้าทักเพจมาตลอดว่าเสาร์อาทิตย์นี้พี่อยู่ไหมใช่ครับไม่มีหรอกครับลูกค้าแบบมาแบบไม่เจอผมแต่ผมมองเลยแบบบางทีบางครั้งอะผมติดธุระจริงๆอะลูกน้องผมกลับมาเล่าให้ฟังว่าพี่ไม่อยู่แม่งโคตรวุ่นวายเลยว่ะเออคือแบบลูกค้าแบบถามหาผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าลูกค้าที่มาถามมาในเพจว่าพี่ไปเปิดสาขานู้นบ้างไหมไปเปิดสาขานี้บ้างไหมแล้วผมถามไปว่าแล้วลูกค้าที่ถามมาคำถามแรกอะที่อยากมาเจอผมอะแล้วผมไปเปิดสาขานู้นสาขานี้แล้วมาแล้วไม่เจอผมอะจูนแหละจูนออนไลน์เหรอได้ลองรถกับผมไหมไม่ได้ลองชอบเหรออะไรเงี้ย ก็ตั้งแต่เรื่องการไล่รถเลยการไล่รถการทำรถเม็ดเงินที่เสียออกไปนะครับมันเป็นมูลค่าที่แบบสูงมากไม่ว่าจะเป็นทำรถเสร็จอะไรเสร็จ dyno เราไม่มีเองชั่วโมงละ สองพันห้าร้อย จูนเข้าไปกี่ชั่วโมงแล้วแล้วตะไลรถกี่ครั้งละสี่ห้าพันตะไลกี่รอบก่อนที่จะถึงวันแข่งขันแล้วก็ไปซ้อมรถเกิดความเสียหายบางทีบางครั้งต้องเครื่องพังต้องกลับมาทำเครื่องมีอะไรสำรองก็ยกเครื่องเปลี่ยนได้เลยมันเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลซึ่งตอนเนี้ยเริ่มเสียดายละเริ่มเสียดายละ ฝากถึงคนที่ดูถูกเราว่าเริ่มทำตามเราได้แล้วนะจุดที่ผมเดินมามันสำเร็จแล้วถ้าคุณอยากแข่งคุณก็ทำรถออกไปแข่งได้เลยเพราะปีนี้ผมหยุดปีนี้จะไม่แข่งแล้วถ้าไม่มีนายทุนเปิดรับไม่ทุนอยู่ครับสีไหนก็เข้าได้หมดครับติ๊กเกอร์ติดตัวใหญ่ได้เลยครับเอาแบบว่าเอาแบบทั้งปีอ่ะคือแบบว่าผมมีเบอร์ดี้อยู่แล้วผมขับเองอยู่แล้วคือติดติ๊กเกอร์แล้วก็จ่ายรายจ่ายทั้งปีอ่ะเอาแบบนั้นนะผมถึงจะออกไปแข่งละแต่ถ้าแบบว่าให้ผมนั่งฟักเองอ่ะจอดไว้ก่อนก็ได้ครับ ผมคิดว่าผมก็ง่ายที่สุดแล้วครับลูกค้าที่รู้จักผมจะรู้ดีว่าในการไล่รถหรือการอะไรเงี้ยคือแบบผมไม่ได้ไปเก็บลูกค้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเงี้ยผมไม่ได้ไปบวกอะไรมากมายอะไรเงี้ยทุกวันนี้การเล่นรถเนี่ยคือการเล่นด้วยกันละครับแค่มีนายทุนเข้ามาก็แบบว่าก็ดีใจแล้ว ก็ผมมองว่าบางคนมองว่ามองมองภายนอกเราว่าเราว่าแบบทำรถแพงนู่นนี่นั่นนะครับจริงแล้วก็คือว่าเราทำรถตามราคาพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็บางคนก็มองว่าอู่ใหญ่นะครับแบบมีชื่อเสียงแล้วจะราคาแพงแล้วที่คุณเจ็บมาหลายๆรอบล่ะแล้วคุณมาแบบพี่ผมอยากมาทำกับพี่อะไรเงี้ยแต่มาทำกับผมไม่ว่าอ๋อหมดเงินแล้วมาที่ผมหมดตลอดอะไรเงี้ยครับบางคนถามมาสามปีอ่ะทุกวันนี้ล่าสุดอ่ะในแชทยังถามไปเลยพี่ remap ย้ายค่ายเท่าไหร่ครับ
ไอ้ remap ระหว่างย้ายค่ายกับไม่ย้ายค่ายอ่ะมัน
เหมือนกันนะคือจูนใหม่ครับทุกวันนี้มันไม่ต้องมานั่งโม้แล้วผมบอกเลยว่าทุกวันนี้ทำไมถึงไม่ต้องมานั่งโม้หนึ่งคือเครื่องมือที่อู่ใหญ่ๆก็ใช้กันเนี่ยมึงไม่สามารถไปโหลดไฟล์เขาได้แล้วมึงไม่สามารถไปไปไปโชว์ไปโชว์ควายอยู่หน้าคอมว่าเฮ้ยจูนมาแบบนี้ไม่ดีจูนมาแบบนั้นไม่ดีบางทีบางครั้งอะเราไม่ต้องไปนั่งโม้หรอกพี่ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าที่มาเนี่ยเขาโอเคดีกว่าเดิมสบายใจไม่ต้องไปนั่งโม้แล้วว่าอย่างเงี้ยเออย้ายค่ายดันรางอย่างนี้ได้ไม่ได้ยกหัวฉีดอย่างนี้จูนมาไงเวอร์วังจูนตรงนี้มาเพื่ออะไรมึงเก่งเองมึงก็ทำเองทั้งโลกเลยมึงเก่งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันถึงไม่มีดราม่าพวกนี้แล้วไงใช่ป่ะเออเพราะว่าอะไรมีปัญญาเติมเครื่องมือล็อกดูดก็เติมเข้าไปเออไอ้อู่เล็กๆที่แบบว่าไม่มีปัญญาเติมมึงก็รอให้เขามาดูดไฟล์โชว์โง่มึงไงเออทั้งที่แบบว่ามึงอาจจะว่าโอเคจูนดีละแต่สำหรับคนอื่นอ่ะเขามองว่าโบเออแต่ถ้ามีตังค์ซื้อเครื่องมือล็อกดูดปุ๊บเขาดูดอะไรไม่ได้ไม่เห็นเขาก็ไม่ได้มองอะไรละใช่ประมาณนั้น ไอหางเครื่องมีผลเยอะอยู่แล้วหางเครื่องเขามีผลร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วบางคนไม่รู้เรื่องก็มาดรามงดราม่าเรื่อยเปื่อยคนรู้มีไม่กี่คนหรอกที่เหลือที่มาคอมเมนต์อ่ะไม่รู้แต่อยากตามเพื่อน
เคยมีคอมเมนต์ไหนที่อ่านแล้วจำได้ขึ้นใจแบบหัวร้อนเลยไอ้เหี้ยนี่ปุ๊บตัวร้อนเลย
มันก็มีบ้างครับบางคอมเมนต์มันก็มีบ้างอยู่แล้วอะไรครับแต่คือแบบว่าพอเราเริ่มแบบโตขึ้นในเรื่องของคอมเมนต์เราก็ปล่อยผ่านครับส่วนในเรื่องของว่าว่าใครจะแข่งรถกันหรือว่าอะไรยังไงแบบว่าเหมือนกับเด็กน้อยมาทำรถที่อู่เราจะไปมีปัญหากับอู่อื่นหรืออะไรเงี้ยเราจะไปออกตัวเหมือนสมัยก่อนเราก็ไม่แล้วเราก็อยู่เฉยๆดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างตอบด้วยผลงานนะครับตอบด้วยเวลาในสนามนะครับถ้าเรามองในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นรถแข่งหรือรถบ้านอะไรเงี้ยที่เราส่งเวลาไปอะไรเงี้ยใครจะขิงกันก็ปล่อยให้ขิงไปทุกอย่างอยู่ที่เวลาแล้วกันนะ มีบ้างครับบางทีบางครั้งแบบว่าส่วนใหญ่เลยนะก็มีแบบมาทำที่อู่เราเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าทำที่อู่เติมของที่อู่จูนฟรีพอไปเติมของที่อื่นมาจะให้เราจูนฟรีเราบอกไม่ผมไม่จูนฟรีครับผมคิดตังค์เต็มจำนวนครับก็ผมทำที่พี่ไปครับผมคิดตังค์เต็มจำนวนนะครับถ้าพี่เก่งมากพี่ก็ทำเองทุกอย่างเนี่ยสมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีแบบนั้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะยอมปล่อยไปสักสิบคันก็ได้เพื่อที่ให้เขาแบบว่าย้ายไปอู่อื่นเพื่ออะไรเรามองเรามองย้อนกลับไปเพื่ออะไรเรามองย้อนกลับไปเพื่อว่าวันเนี้ยสมมติว่าไล่รถไปเติมเทอร์โบมาเองกลับมาให้เราจูนเราบอกโอเคจูนฟรีวันต่อไปมันก็เปลี่ยนหัวฉีดมาอีกพี่จูนให้หน่อยเดี๋ยวฉีดมาควันเยอะมึงก็จูนฟรีตลอดอ่ะมึงก็ย้ายอู่ไปให้อู่นั้นอ่ะจูนอ่ะเอออู่ที่มึงแบบว่าอู่เล็กๆหรืออู่อะไรแต่สักวันอ่ะจบพังเดี๋ยวก็กลับมาหาเราเองเรายอมปล่อยลูกค้าแบบนั้นไปเพื่อไปเรียนรู้อะไรหลายอย่างแล้วก็เพื่อให้อู่นึงอ่ะเขาได้เรียนรู้จากลูกค้าคนนี้ด้วยว่าคุณอยากจะจูนฟรีสักสิบปีก็ได้แล้วแต่คุณแต่ผมเองไม่แต่ถ้าเป็นลูกค้าผมเติมของที่ผมหรือว่าไม่เติมแต่อยากจะได้นู่นนี่นั่นเพิ่มผมจูนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับอันนั้นคือผมรักของผมอยู่แล้วยิ่งมีติ๊กเกอร์ติดอยู่ข้างหลังดีแต่คันไหนไม่มีติ๊กเกอร์นะผมก็ไม่จูนให้แม่งฟรีเหมือนกัน ใช่ ผมว่าเป็นเพราะว่าเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเราจริงใจเราพูดตรงๆยกตัวอย่างอย่างเช่น หนึ่งจุดเก้า นะครับอย่าขับง่ายอย่ากดแล้วเป็นมาอย่าไปเปลี่ยนเลยพี่เทอร์โบเปลี่ยนไปก็รอรอบบางคนพูดก็ไม่เชื่อไม่ฟังครับเปลี่ยนเช้าตกเย็นบอกว่าเมียขับไม่ได้แต่ตอนที่คุยกับเราบอกอ๋อขับได้ทุกอย่างได้หมดคนที่ทำ step เริ่มต้นไปแล้วเนี่ยเพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยคือเป็นเครื่องยนต์ซีซีน้อยนะครับถ้าไล่ไม่เยอะสมมติว่าเปลี่ยนเทอร์โบคุณอยากไม่รอรอบแต่คุณไม่เปลี่ยนเฟืองท้ายเงี้ยคุณก็อย่าทำเลยคุณขับเทอร์โบเดิมดีกว่า
เคยเจอคนที่แบบรันนี่
โหอธิบายอธิบายน้ำลายหมดอ่ะมีอยู่แล้วเยอะครับแต่ใครที่ยังไม่เคยขับ step ใช้งานก็คือแบบว่ายังไม่เคยขับ remap กระป๋องท้ายรางเนี่ยคือแล้วแบบว่าจะมาขึ้นเทอร์โบเลยเนี่ยผมจะยังไม่ทำให้เพราะว่าวันหนึ่งก็จะบอกว่าโอ้ยอู่แบงค์วันนาเหรอแม่งทำรถล้อรอบเนี่ยทำรถกูมาเนี่ยยกตัวอย่างพันเก้าแค่พันเก้านะแม่งใส่เทอร์โบมารอรอบใช่คุณแม่งไม่เคยขับเดิมๆเลยเออเดิมๆคุณเคยขับรถเดิมๆแต่คุณไม่เคยขับ remap กระป๋องท้ายรางเนี่ยคือแบบอยู่ๆคุณมาใส่เทอร์โบเลยมันรอรอบเงี้ยคุณก็ว่าหาผมว่าผมจูนรถไม่ดีแล้วแม่งจูนรถรอรอบอะไรเงี้ยสู้เพื่อนก็ไม่ได้กดมากดมาเพื่อนผมใส่เทอร์โบเดิม remap กระป๋องก็มามั่งเราอธิบายให้ฟังตลอดครับว่าการใช้งานรถมีโบกับไม่มีโบต้องขับแบบไหนต้อง turn เกียร์ไหมเราบอกตลอด ก็ขอให้เจริญนะครับพวกพวก <laughs> ลูกค้าแบบไปเจ็บที่อื่นมาอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาแก้ให้ผมอะแต่ตอนนี้รถยังไม่กลับมาเก็บหัว fitting ให้ไปบิวเก็บมาทั้งลำเลยงานเครื่องเราก็ก่อนจะยกลงเราก็เรียกลูกค้ามานั่งดูเลยเครื่องประกอบมาใหม่นะครับเกียร์ใหม่อะไรใหม่ยกลงมาเกาแม่งทั้งหมดเราก็บอกลูกค้าว่าพี่ทำไมไม่ให้ผมแดกมั้งวะเออผมอยากได้แบบเนี้ยบอกทำไมอะทำแม่งส่งๆไปอะผมได้กำไรละผมก็หลอกฟันพี่อะพี่ก็ย้ายอู่แม่งไปเลย เอออะไรเงี้ย เคยโดนตรวจสอบบ้างหรือยังก็มีบ้างนะเข้ามาแล้วก็เรียกไปเกี่ยวกับการเรื่องของภาษีคุณต้องจ่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เข้าไปมอบใช่เข้าไปมอบครับคุณต้องจ่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ถามหาเรื่องรถสไลด์อะไรเงี้ยอยู่ไหนนะเราก็ถามเราก็นั่งอยู่เราเนื้อใจว่ารู้ได้ไงก็แบบว่ารายได้แล้วรายได้จากรถสไลด์ล่ะรู้ได้ไงว่าเรามีอะไรเงี้ยคือจะไปแอบเลยครับทุกอย่างเขาตรวจสอบได้ทุกอย่างขึ้นอยู่ว่าเขาจะตรวจสอบไหมจังหวัดผมก็เป็นจังหวัดเล็กๆเขาก็เข้ามาตรวจสอบว่าเราเป็นอู่ก็จริงแต่ถามว่าทำไมเราถึงเสียน้อยตอนนั้นคือผมไม่รู้หรอกคือแบบเขาเรียกให้ผมไปเสียภาษีผมก็ไปเสียภาษีอะไรเงี้ยเขาเรียกแจงรายได้ผมก็แบบผมก็แจงไปอะไรไปแต่เราไม่รู้ว่าแบบว่ามันแบบสำคัญเราก็เริ่มเริ่มเข้ามาศึกษาว่าทุกอย่างมันเริ่มสำคัญแล้วนะอะไรนะอะไรเงี้ยครับเราก็คุยกับหัวหน้าตรงๆเลยว่าเนี่ยผมทำแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยอยู่รายได้ผมเท่านี้ผมต้องจ่ายเท่าไหร่เออหัวหน้าก็ตีมาเป็นตัวเลขกลมๆเลยว่าเราต้องจ่ายนะครับเพราะเราเพราะเราไม่จ่ายมันจะแบบว่ามันจะยุ่งนะอะไรนะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าโอเคครับผมยอมจ่าย ทุกอย่างถามว่าเป็นการเอาเปรียบไหมผมผมก็มองว่าหนึ่งก็คือคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องเนี้ยเขาก็บอกว่าผมคิดใจว่าทำไมต้องจ่ายอะไรเงี้ยแต่พอมองในเรื่องของกฎหมายอะคือคุณต้องจ่ายนะเพราะว่าถ้าไม่จ่ายนะคุณเดือดร้อนนะก็มีรุ่นพี่ผมที่เดือดร้อนมาแล้วผมก็เลยต้องจ่ายอะไรเงี้ย <laughs> ใช่แล้วก็บอกว่าพวกรุ่นพี่แบบเขาเคยจ่ายไปแล้วเขาก็เตือนอยู่ตลอดว่าทำอะไรก็ต้องทำมันถูกต้องใช่ครับแต่ผมถามว่าความถูกต้องอ่ะมันก็มีแล้วก็ความที่ต้องต้องเลี่ยงมันก็ต้องมีบ้างนะพี่บางทีบางครั้งอ่ะเราแบบว่าจะมาจ่ายเต็มร้อยอ่ะวันหนึ่งเราไม่มีงานอ่ะเขาเขาไม่ได้มาหักนะเขาไม่ได้หักว่าเอ้ยวันนี้คุณไม่มีงานคุณต้องไปแจ้งเขานะว่าคุณไม่มีงานอะไรเงี้ยครับแล้วแบบธุรกิจผมก็ครอบครัวนะพ่อน้องแล้วก็เพื่อนๆน้องอะไรเงี้ยคือแบบผมไม่ได้แบบเปิดเป็นแบบใหญ่โตอะไรอย่างนั้นนะครับ คุ้มไหมเหรอ <laughs> เรื่องนี้สุ่มเสี่ยงอะพี่ไม่ค่อยรู้เลยครับ <laughs> เรื่องของภาษีคือตอบตอบตรงๆเลยคือไปไปจ่ายเถอะอะไรเงี้ยคือเขาเรียกไปให้ไปจ่ายเขาก็ไปจ่ายนะครับเขาเรียกไปพบก็เราก็ต้องแจ้งเขาให้ได้นะครับถ้าเราคิดว่าเราถูกเนี่ยเราก็หาเอกสารไปแจ้งเขาแต่ถ้าเราคิดว่าเราผิดเนี่ยก็มอบเถอะ คุยกันในกลุ่มอยากจะได้แบรนด์อะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยมีหลายๆแบรนด์ก็มีแล้วอะไรแล้วนู่นนี่นั่นมีแล้วเราก็บอกเนี่ยโตเกียวไปเลยโตเกียวที่ไม่ใช่ขนมหวานนะบอกเงี้ยโตเกียวก็คือแบบว่าไม่ใช่ว่าเห็นแบรนด์โตเกียวขับรถผ่านแต่เฮ้ยโอ้แม่งไม่แรงหรอกรถหวานทานง่ายไม่ใช่นะเดี๋ยวโดนแซงท้ายเขานะอะไรเงี้ยใช่ไม่ใช่ของหวานทานง่ายนะอะไรเงี้ย ถามว่าทุกอย่างเกิดเกิดการคิดจากคนไทยนะครับส่วนในเรื่องของการผลิตเนี่ยทุกอย่างเกิดจากต้นทุนว่าที่ไหน มีต้นทุนที่ต่ำแล้วก็ของมีคุณภาพ ทุกอย่างเกิดจากเรื่องคุณภาพนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเกิดจากการทดลองนะครับ เราไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้เอาของมาจับใส่กล่องขาย แล้วก็ตีเป็นแบรนด์เราเงี้ยเราไม่ทำตอนเรียนอ่ะถ้าเจ้าของแบรนด์เรียนมาเยอะก็จะรู้นะครับว่าโครงการไหนว่าการทดลองผลการทดลองอะไรเงี้ยมันต้องมีถ้าคุณเล่นแบบจับฉายง่ายๆสักวันหนึ่งอ่ะอู่เขาก็ลองรู้ว่าโอ้ยเหี้ยนี่แม่งเบิกของมาจับจับของใส่กล่องขายแม่งมีความรู้อะไรหรอกแม่งหลอกผู้บริโภคมันๆอย่างเงี้ยเราไม่ทำทำอะไรต้องตอบได้เวลายกลูกค้ายกหูหาเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยคือแบบของที่เราขายอยู่อ่ะคือผมต้องตอบได้ทุกอย่างผมต้องอธิบายอู่อธิบายตัวแทนได้ทุกอย่างไม่ใช่ว่าอ๋อไม่รู้เดี๋ยวถามถามน้าแป๊บนึงอะไรเงี้ยอืมแล้วมึงจะเป็นเจ้าของแบรนด์ทำไมอ่ะงั้นใครๆมันก็เป็นได้แม่งซื้อเครื่องซีลหน่อยแม่งทำกระดาษหน่อยเฮ้ยไอ้แก้ววาล์วเจ้านี้ถูกว่ะแม่งเบิกมาแพ็คใส่กล่องขายเฮ้ยไอ้แคมเจ้านี้แม่งถูกว่ะแม่งเดี๋ยวกูทำกล่องเบิกมาแพ็คใส่กล่องขายแต่วันหนึ่งที่ลูกค้าแม่งถามว่าพี่แม่งลิฟต์เท่าไหร่วะพี่ต้องตั้งวาล์วเท่าไหร่วะอ๋อไม่รู้อ่ะผมเดี๋ยวผมถามให้แป๊บนึงเอออะไรเงี้ยอย่าไปเป็นแม่งเลยเจ้าของแบรนด์อ่ะเป็นลูกน้องแม่งดีกว่า ถามว่าถามว่าเราหยุดไหมเราก็ไม่ได้แบบว่าหยุดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าผมว่ามันไม่มีนายทุนจริงๆถ้าเราเราเสี่ยงคันเร่งเราก็ไปเราไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว dyno เรามีนะครับรถสไลด์เรามีนะครับเราก็แค่ประกอบเครื่องเปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยนประเก็นเราก็ไปได้ละแต่ก็คือว่ามีเรื่องยงเรื่องยางเรื่องเทอร์โบนะวันหนึ่งถ้าสมมติว่าเราหยุดไล่คนอื่นเขาต้องไล่ตามนะครับเราก็ต้องไล่หาเราหยุดแข่งก็จริงนะแต่เราไม่ได้หยุดพัฒนาแววๆก็หนึ่งจุดเก้าที่ผมจูนไว้ก็หกร้อยห้าสิบที่ผมไม่ได้โพสต์ไปอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากจะโม้อะไรเงี้ยเขาขี้เกียจโม้อะไร ฝากอู่ผมด้วยนะครับก็อู่แบงค์บ้านนานะครับตั้งอยู่ที่นครนายกตัวผมเองผมก็มีแบรนด์ผลิตภัณฑ์โตเกียวก็คือขายเกี่ยวกับอุปกรณ์รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นแคมหัวฉีดไส้ปั๊มสปริงวาล์วอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับแล้วก็ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์เฟกสินค้าทุกตัวนะครับที่อู่เรามีจำหน่ายทุกตัวนะครับเพียงท่านส่งแค่รูปมาว่าท่านอยากได้แบบไหนอยากได้สเปคไหนเราก็มีพร้อมที่จะใส่ให้รถท่านนะครับผมประมาณนี้ครับ เทปหน้าก็จะให้ไปหาพี่น้าปลาไหลซิ่งแล้วกันครับฝากบอกว่าเอ่ออยุธยายังเค็มอยู่ไหม
มีอะไรในใจกันบ้างครับ
ต้องไปถามพี่น้าอีกทีแล้วนะครับ